เบียร์ต้องชัดเจนกว่านี้
ใจเบียร์มันได้แต่ศีลธรรมเบียร์ไม่ได้นะ
ต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอาค่ะ
ก็เรียกได้ว่าทำเอาขาเผือกขาเม้าท์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวนะคะหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยรอฟังความจริงทั้งหมดจากปากของเบียร์เดอะวอยซ์เพราะดูเหมือนเรื่องราวข่าวฉาวของเธอจะยังไม่จบง่ายๆโดยช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะเบียร์ได้เปิดใจเล่าทุกรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นพร้อมกับบอกว่าใครคือคนที่ปล่อยคลิปเสียงออกมาจนคนนะคะกลับมาให้ความสนใจกับเรื่องนี้อีกครั้งค่ะโดยเบียร์เดอะวอยซ์นะคะได้ไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอว่าพี่ปื้มเนี่ยเป็นเพื่อนกับเบียร์กันมานานแล้วและเบียร์ก็รู้แค่ว่าเขามีแฟนชื่อแอนพี่แอนนี่ซึ่งเบียร์กับพี่แอนนี่เนี่ยเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันแต่เบียร์เนี่ยเป็นเพื่อนกับพี่ปื้มและเบียร์กับพี่ปื้มเราก็มีเรื่องให้ปรับสารทุกข์สุขดิบกันตลอดตัวละครอีกคนก็คือพี่วาผู้จัดการส่วนตัวของเบียร์ซึ่งพี่ปื้มเนี่ยปรึกษาเบียร์ว่าเขาควรทำยังไงดีเขาถึงจะหลุดพ้นจากผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเขาหมดรักแล้วเขารู้สึกเหมือนเขาเป็นแค่ เอ ที เอ็ม กับที่นอนของผู้หญิงคนนี้กระทั่งวันที่ ยี่สิบหก วันนั้นพี่ปื้มเนี่ยชวนเบียร์ไปปาร์ตี้ที่คอนโดและเบียร์ก็อยู่คุยกับพี่ปื้มจนดึกดื่นใช่พี่ปื้มเดินเข้ามาหาเบียร์ซึ่งเบียร์นั่งอยู่ที่โต๊ะที่ระเบียงในกล้องก็มีค่ะแต่หลักฐานตรงนี้เบียร์จะเอาไปใช้ในชั้นศาลซึ่งในจังหวะนั้นพี่ปื้มเขาเดินมาจุ๊บเบียร์และพี่แอนนี่ก็เข้ามาเห็นตอนนั้นเบียร์ก็ตกใจค่ะรู้เลยว่าซวยแน่ส่วนเรื่องที่เบียร์เนี่ยพิมพ์แชทไปขอโทษพี่แอนนี่เบียร์ขอโทษจากใจจริงๆค่ะเบียร์รู้สึกผิดจริงๆเบียร์ไม่เคยบอกนะคะว่าเบียร์เนี่ยไม่ผิดและหลังจากนี้ใครจะคิดกับเบียร์ยังไงเบียร์ก็คงไม่สนใจอีกอย่างคือเบียร์กับพี่ปื้มเนี่ยเราไม่เคยนอนด้วยกันไม่เคยนอนด้วยกันเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าทำไมเบียร์ไม่กลับบ้านคือเบียร์ตอนนั้นเนี่ยเบียร์ก็อยากจะขอโทษพี่แอนนี่ต่อหน้าและก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเคลียร์กันได้แค่สามคนแต่อาจจะเพราะว่าเบียร์เนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงมั้งเขาเลยอยากให้ข่าวมันใหญ่เพียงแต่ประเด็นที่มันออกไปมันมีการให้ข้อมูลว่าเราเนี่ยมีอะไรกันซึ่งมันเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จมันไม่ใช่ความจริงขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวของเบียร์พี่ว่าซึ่งเบียร์คิดว่าเขาเป็นคนที่เบียร์ไว้ใจและเล่าให้ฟังได้ปรากฏว่าเขาได้อัดคลิปเสียงเบียร์นำไปเผยแพร่ซึ่งมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเบียร์ยอมรับเขาว่าใช่พี่ปื้มจูบเบียร์เบียร์ตกใจและเบียร์ก็ได้ขอโทษพี่แอนนี่ไปแล้วทั้งหมดนี้คือการพูดความจริงสุดท้ายไม่ว่าจะเพจไหนที่เอาเรื่องนี้ไปใส่ขายเพิ่มเพจเหล่านั้นก็คือเพจขยะซึ่งไม่มีทางที่จะอยู่เป็นสุขได้เพราะว่าเบียร์ก็เพิ่งจะไปปรึกษาทนายมาเหมือนกันทุกวันนี้เบียร์กับพี่ปื้มเนี่ยเรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมและเบียร์ก็ยังโสดเบียร์สามารถคุยกับใครก็ได้ส่วนใครที่รู้สึกอินประหนึ่งว่าตัวเองเป็นเมียหลวงเบียร์ขอไม่สนใจนะเพราะว่าเบียร์เนี่ยไม่ได้เป็นเมียน้อยเราสองคนไม่เคยมีอะไรกันและเบียร์ก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองด้วยทั้งพี่แอนทั้งพี่วาก็จะต้องโดนกฎหมายส่วนคนที่มาด่าเบียร์และโดนเบียร์ด่ากลับอันนั้นก็อีกเรื่องนึงถ้าไม่อยากโดนด่าก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ไม่ชอบก็เลิกติดตามกันไปเท่านี้แหละเบียร์คิดว่าเบียร์พูดเคลียร์แล้วไม่ต้องมีอะไรที่อธิบายมากกว่านี้และที่บอกว่าเบียร์ไปแย่งของของเขาอันนี้ต้องดูตัวเองนะต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอาค่ะใครจะเป็นแฟนหรือใครจะเลิกกับแฟนก็เรื่องของเขาเท่านี้แหละค่ะ
พี่ปลื้มเนี่ยปรึกษาเบียร์ว่าทำยังไงดี เออทำทำยังไงดี เขาถึงจะหลุดพ้นจากผู้หญิงคนนี้ เขาไม่มีความสุขเลย เขารู้สึกว่าเขาเป็นเพียงแค่ เอ ที เอ็ม กับที่นอน เท่านั้น พี่ปื้มเดินเดินมาหาเบียร์นางก็เดินมาหาเบียร์แล้วก็มาจุ๊บเบียร์จริงๆ เบียร์ได้ยินพี่แอนพูดหาว่าเราหาว่าเราอะนอนด้วยกัน คือเบียร์รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันมันก็ที่หมายเลยอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอาค่ะ
แต่ทว่าหลังจากนั้นนะคะเพจดังที่ออกมาแฉเรื่องนี้อย่างเจ้าคุณพะโล้นะคะก็ออกมาฟาดต่อทันทีค่ะพร้อมปล่อยคลิปเสียงเบียร์อีกครั้งโดยรอบนี้นะคะเป็นคลิปเสียงที่ยืนยันว่าเบียร์มีความสุขที่ได้อยู่กับปื้มค่ะทั้งนี้นะคะเจ้าคุณพะโล้ค่ะยังบอกว่าคลิปเสียงเหล่านี้ไม่ได้มาจากบุคคลที่สามแต่อย่างใดแต่ตนเนี่ยได้มาจากกล้องหน้ารถเพราะผู้จัดการส่วนตัวเปิดลำโพงตอนคุยกัน
ถ้าหนูบอกพี่วาว่าหนูมีความสุขอะที่ได้ที่ได้อยู่กับพี่ปื้มอะแล้วหนูอะไม่ได้อยู่กับพี่ปื้มเพราะเหตุผลอะไรนะคือหนูอะมีความสุขที่ที่เห็นเขาจริงๆคุยกับเขาใช้เวลากับเขาแบบจริงๆอะเออแบบยังไม่ต้องกันหรอก <laughs> แต่ว่าแต่ว่าเออแบบมันมีความสุขจริงๆไงไม่เกี่ยวกับเรื่องเซ็กหรืออะไรด้วยอ่ะเนี่ยคุยแบบตรงๆแบบโตโตกันแล้วเออใช่หนูเฮียเออหนูเฮียเอออืมแต่ว่าเออณเวลาที่แบบไอ้เฮียมันไป spark กันแล้วมันมีความสุขไปแล้วมันรู้หัวใจตัวเองว่าเออเออมันมันมีความสุขอ่ะเออแล้วหนูมองเห็นพี่ปื้มแล้วพี่ปื้มยิ้มมีความสุขมันคือความสุขของหนูไปแล้วในณตอนเนี้ยหนูอะโกหกเนี่ยพูดแบบตรงๆเลยอะแบบตรงเหี้ยๆเนี่ยคือตรงจัดๆอะทีเนี้ยแต่หนูอะเออไม่กะว่าแบบอยากอวดหรืออะไรอันนั้นอะช่างมันคือไม่สนใจเออ
แต่จากดราม่าที่ถาโถมอย่างหนักนะคะเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะก็ได้โพสต์สตอรี่นะคะโดยใช้เพลง A Go Hill ของ Doja Cat ค่ะโดยท่อนนะคะก็มีเนื้อร้องที่แปลภาษาไทยได้ว่าเราจูบกันและฉันอยากให้มีคนมาเห็นไม่ว่าพวกเขาจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามแต่ฉันก็อยากโชว์ให้คนได้เห็นคุณงานนี้นะคะทำให้เบียร์เดอะวอยซ์ค่ะยิ่งถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นนะคะว่าไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำเลยพร้อมกันนี้นะคะเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะยังโพสต์สตอรี่ ไอ จี นะคะที่ว่าที่ตอนใส่ไข่คนอื่นว่าเอากับแฟนตัวเองแล้วต้องโดนด่าแบบงงๆนี่ก็ไม่ได้มาขอให้ใครมาเห็นใจนะแต่พอโดนประโยคที่ว่าต่อให้ไม่มีเบียร์เขาก็ไม่กลับไปเอาทำเป็นรับไม่ได้กันเฉยกำลังใจมันไม่มีเพศหรอกใครอยากเข้าใจก็เข้าใจใครไม่เข้าใจก็ไม่บังคับกันเลิกติดตามได้ถ้าไม่ชอบเพราะวันนี้ก็พูดทุกอย่างแบบตรงไปตรงมาใครคือเพื่อนก็จะบอกว่าเพื่อนขอใช้ชีวิตให้มีความสุขต่อนะใครจะไม่ move on ก็แล้วแต่ จากนั้นนะคะแอนนี่ค่ะคู่กรณีนะคะล่าสุดก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวค่ะโดยได้ออกมาแชร์ภาพผ่านสตอรี่ ไอ จี นะคะส่วนตัวที่เปิดเป็นสาธารณะเป็นภาพกระดาษที่เขียนด้วยลายมือมีเนื้อความดังนี้ค่ะโดยเจ้าตัวนะคะเขียนว่าไม่มีใครรู้เรื่องราวทั้งหมดในชีวิตเราได้มากไปกว่าตัวเราเองดีไม่ดีหรือไหวไม่ไหวคนที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเอง ทั้งนี้นะคะทางด้านเป็กกี้ศรีธัญญาค่ะก็ได้ออกมาอ่านข่าวในรายการทัวร์มาลงนะคะและมีการพูดถึงประเด็นข่าวร้อนแรงเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะที่ที่ถูกออกมาแฉเรื่องแอบแซบแฟนเพื่อนนะคะโดยในรายการค่ะปุ้มปุ้ยพันธิพานะคะภรรยาของนักร้องดังกวินค่ะก็ได้เผยว่าจริงๆเบียร์เนี่ยต้องชัดเจนกว่านี้ถ้าไม่ผิดก็ต้องออกมายืนยันว่าอะไรถูกต้องหรืออะไรไม่จริงอย่าออกมาแล้วไม่อธิบายตัวเองเพราะจะยิ่งทำให้ดูแย่ซึ่งงานนี้นะคะเป็กกี้ศรีธัญญาค่ะก็เลยเสริมว่าใจเบียร์มันได้แต่ศีลธรรมเบียร์ไม่ได้นะจริงๆเบียร์เป็นคนน่ารักเป็นคนสวยเป็นคนหน้าตาเนี่ยโก้คนนึงเลยนะใจได้แล้วปรับปรุงอีกนิดเอาหน่าเป็นกำลังใจให้ โอ้โหก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะถือเป็นประเด็นร้อนแรงของวันนี้เลยก็ว่าได้ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าทางฝั่งของปื้มนะคะจะออกมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมอีกไหมซึ่งก็บอกเลยว่าพลาดไม่ได้สักวินาทีเดียวค่ะ
Happy New Year ค่ะสำหรับแฟนๆ TOP DARA นะคะ แล้วก็สำหรับทีมงาน TOP DARA ทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถทำผลงานดีๆออกมาได้ประทับใจพี่น้องประชาชนตลอดไปค่ะ Happy New Year ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ